ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษามัลติมีเดีย มทรพระนคร สร้างหนังสือนิทาน เอ อาร์ สานฝันเพื่อผู้พิการทางการได้ยิน
นางสาวภัทรวดีบรรพบุตรและนางสาวอรพันธ์ดวงพมรนักศึกษาชั้นปีที่สี่สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้จัดทำหนังสือเสริมการเรียนการสอนผู้บกพร่องทางการได้ยินสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยซึ่งเป็นหนึ่งในโครงงานเรื่องเทคโนโลยีความจริงเสริมการเรียนการสอนสำนวนไทยสำหรับผู้บกพร่องทางการได้ยินโดยนางสาวภัทรวดีเปิดเผยว่าถึงแม้ผู้บกพร่องทางการได้ยินจะมีข้อกำหนดในการเรียนรู้มากกว่าคนปกติทั่วไปแต่เทคโนโลยีในปัจจุบันสามารถทำให้เกิดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ๆผ่านสื่อที่หลากหลายโดยเฉพาะเทคโนโลยีความจริงเสริมหรือ เอ อาร์ นำมาผสมผสานกับหนังสือเสริมการเรียนการสอนโดยนำความรู้ในห้องเรียนมาประยุกต์ใช้กับการออกแบบหนังสือนิทานสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเพื่อให้นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินได้ใช้เสริมทักษะการเรียนการสอนโดยมอบชุดนิทานให้กับโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนคนหูหนวกแห่งแรกของประเทศไทยหนังสือนิทานเล่มนี้จะเป็นต้นแบบในการเรียนรู้เพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้พิการได้เรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ๆสำหรับความยากของผลงานนี้คือการวาดภาพตัวละครและฉากหลังให้ออกมาน่าสนใจและดึงดูดผู้อ่านรวมถึงแอปพลิเคชันในการสแกน เอ อาร์ ที่ต้องสร้างขึ้นใหม่เพื่อรองรับการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยได้รับคำปรึกษาจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฉันทนาปาตถาอาจารย์สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดียและยังมีเพื่อนๆในสาขาที่ฝึกงานด้วยการทำ เอ อาร์ ร่วมให้คำแนะนำในการพัฒนางานด้วยณัฐพลดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลรายงาน
สวนดุสิตโพลเผยคนวิตกรายได้ลดรายจ่ายเพิ่มในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำสุขภาพจิตย่ำแย่ สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า คน กรณีความวิตกกังวลของคนไทยณวันนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อถามถึง สิบ ความวิตกกังวลของคนไทยณวันนี้นอกจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า พบว่าร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ระบุรายจ่ายค่าใช้จ่ายในครอบครัว รองลงมาร้อยละ เจ็ดสิบจุดศูนย์ ระบุสุขภาพอนามัยของตนเองและคนในครอบครัว ร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ระบุชีวิตความเป็นอยู่ของตนเองและคนในครอบครัว ร้อยละ หกสิบเเจ็ดจุดสองศูนย์ ระบุ รายได้จากการประกอบอาชีพลดลง ร้อยละ หกสิบสี่จุดสองหนึ่ง ระบุ ไม่มีเงินออกและเงินออมลดลง ร้อยละ หกสิบสามจุดหกเจ็ด ระบุ การเดินทางไปทำงานไปธุระลำบาก ไม่ปลอดภัย ร้อยละ หกสิบสามจุดสี่หก ระบุ การทำงานการประกอบอาชีพ กลัวตกงาน ร้อยละ หกสิบจุดห้าห้า ระบุ หนี้สินเพิ่มมากขึ้น ไม่มีเงินผ่อนชำระ ร้อยละ หกสิบจุดศูนย์เจ็ด ระบุ สภาพจิตใจที่ย่ำแย่ เครียด คิดมาก เบื่อชีวิต รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี